สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
OHM Clinic การันตีคุณภาพโดยมาตรฐานที่ดีจากรางวัล Best Quality Business of Aesthetic Clinic ถือเป็นการจัดงานประกาศรางวัลได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นงานรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามระดับประเทศ กับงาน Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง ที่จัดโดยทีมผู้ผลิตรายการอายุน้อยร้อยล้าน และบริษัท Win Win พี อาร์ Plus จำกัด Organize and Agency แนวหน้าของเมืองไทย ที่จัดขึ้นณโรงแรม Waldorf Astoria กรุงเทพ ไปเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งหนึ่งในนักธุรกิจที่ได้ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลในประเภท Best Quality Business of Aesthetic Clinic คือ คลินิกความงามชื่อดัง OHM Clinic ที่ได้รับการยอมรับจากผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก บริหารงานโดย นายแพทย์ดิษฐพงศ์ สตบงกฎ จะเป็นอย่างไรไปฟังจากบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีนะครับ นายแพทย์ดิษฐพงศ์ สตะบงกฎนะครับ เออของ OHM Clinic ครับ เป็น Best Quality นะครับเอ่อ Aesthetic Clinic ดีใจครับ ก็เอ่อดีใจกับกับรางวัลนี้ รู้สึกว่าสิ่งที่ทำมานะครับ ที่ได้ทุ่มเทมาเป็นเวลานับ สิบ ปีก็มีคนเห็นนะครับ แล้วก็มอบรางวัลนี้ให้นะครับอ่าดีใจแทนตัวเองแล้วก็ทีมงานคลินิกทุกคนนะครับ จริงๆ OHM Clinic เนี่ยนะครับของเราเนี่ยมีอยู่ สอง สาขานะครับ มีอ่าที่สุขุมวิทกับที่เกษตรนวมินทร์ซึ่งเป็น Head Office นะครับ จุดเด่นของที่นี่คือเราจะเป็นลักษณะปัจจุบันจะเห็นว่าคลินิกความงามมีเยอะนะครับ แต่ของเราเนี่ยจะเป็นคลินิกที่เป็น ยังเป็นคลินิกที่เป็นหมอกับคนไข้อยู่อะครับ คือคือถึงจะเป็นเรื่องของความงามแต่จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ที่ใช้ product ที่ใช้ทุกอย่างก็ยังเป็นยาอยู่ เป็นสิ่งที่เราต้องระวังทุกคนคงเคยได้ยินข่าวเรื่องของผลข้างเคียงจากการใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ toxin หรือฟิลเลอร์อะไรต่างๆนะครับหรือกระทั่งเครื่องมือบางตัว มันทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ของเราเนี่ยเราจะเน้นเรื่องนี้มาก เรามีทีมหมอ ห้า คน เราจะมีเราเรียก in-house training ตลอดเวลา เราจะอัปเดตวิชาการตลอดเวลานะครับในเรื่องของหมอทุกคน เกือบทุกเดือนเราต้องมีการอัปเดตวิชาการ มีการเรียนการสอน เพราะโดยส่วนตัวเองก็เป็น speaker ของบริษัทเมอร์ซึ่งเราสอนหมออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เราก็มาสอนหมอในคลินิกด้วยนะครับในแง่หมอ ส่วน Product ที่ใช้อะครับก็สำคัญผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ซึ่งต้องใช้กับคนไข้ เราจะเลือก Product ที่ได้มาตรฐานนะครับ ข้อสำคัญคือปลอดภัยได้ผลจริงนะครับเอามาใช้นี่ข้อสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของหมอเรื่องของ Product นะครับพนักงานเองเราจะมีการ train พนักงานที่ต้องมาช่วยหมอทำงาน เขาก็จะเป็นหนึ่งในบุคลากรทางการแพทย์ เราถือว่าเขาเป็นหนึ่งในบุคลากรทางการแพทย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีความรู้ช่วยเหลือหมอได้นะครับทำให้งานไปได้ราบรื่น แล้วข้อสำคัญคือในแง่การบริการเอง พนักงานเราก็จะเน้นเรื่องการบริการมากครับ ที่คลินิกมีมีเคาน์เตอร์กาแฟฟรีนะครับไปนั่งทานได้ จริงๆจริงๆแล้วในแง่ความงามครับต้องบอกว่านวัตกรรมใหม่ตลอดเวลานะครับใหม่ตลอดเวลาเพราะในเรื่องความงามมีอะไรมาใหม่ตลอดเวลา แม้กระทั่งส่วนตัวเองอะครับจะสอนเรื่องเทคนิคการฉีดฟิลเลอร์หรือฉีด toxin ซึ่งก็คิดเทคนิคซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆปัจจุบันเรายังคิดค้นอยู่ตลอดเวลาวันนี้ก็เพิ่งไปสอนมานะครับเป็นการฉีด toxin เทคนิคใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะครับส่วนเครื่องมือเราก็จะอัปเดตตลอดเวลาครับก็จริงๆแล้วเราเราอยากจะทำคลินิกในแง่การตลาดเนี่ยครับก็ไม่เชิงการตลาดจ๋านะครับแต่ก็คืออยากจะให้คนรู้ว่าเราทำคลินิกในลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นคลินิกที่เป็นคลินิกจริงๆนะครับมีความปลอดภัยได้ผลดีนะครับแล้วก็แน่นอนในเรื่องของการทาง marketing เราก็ plan ที่จะอาจจะมีการขยายสาขาอย่างที่บอกครับเราคงไม่ขยายสาขาเยอะแยะอย่างรวดเร็วเพราะว่าเราเน้นเรื่องการคุมคุณภาพนะครับ quality เพราะว่าไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายที่เราจะคุมคุณภาพหมอพนักงานเพราะว่ายังไงก็ตามหมอจะทำงานได้ดีเนี่ยครับเหมือนทุกอาชีพครับมันต้องมีประสบการณ์เพราะนั้นจะไปเอาหมอที่ยังทำงานน้อยๆเปิดคลินิกเร็วๆหมอเพิ่งจบมาทำงานมันอาจจะก็อาจมีมีคุณหมอหลายๆท่านก็ทำได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าเราอยากจะได้อะไรที่มันดีที่สุดนะครับเพราะนั้นเราก็เจตนาเราก็คงคิดว่าค่อยๆไปเราพร้อมเมื่อไหร่เรามีหมอที่พร้อมเรามีพนักงานที่พร้อมนะครับเราถึงจะเดินหน้าต่อแต่ยังไงก็ยังอยู่ในแผนที่เราจะขยายสาขาครับก็อย่างที่บอกครับถ้าถ้าเข้าไปดูในเพจเราอะไรนี้ครับจะเห็นความแตกต่างอย่างที่บอกครับส่วนหนึ่งตัวเองก็เป็น speaker เป็นคนสอนเกี่ยวกับเรื่องของ Product ในทางนี้อยู่แล้วด้วยนะครับและอย่างที่บอกเราจะมีก็จะเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างคือเราจะมีการอธิบายคนไข้เราจะมีพูดถึงว่าเราทำอะไรเพื่ออะไรทำแล้วจะเกิดอะไรอะไรที่ต้องระวังนะครับนี่คือจุดเด่นคือเราจะมีลักษณะเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเหมือนหมอกับคนไข้มากกว่าถึงถึงถึงแม้จะไม่ได้เจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแต่ที่บอกของที่ใช้เป็นเป็นผลิตภัณฑ์การแพทย์มันมีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้ยังไงก็ต้องใช้ความรู้ทางการแพทย์ที่เอามาใช้ในการทำงานพวกนี้ครับจริงๆก็ก็มีหมดนะครับ Facebook ไอ จี นะครับ OHM Clinic นะครับในเพจทั้ง Facebook และ ไอ จี นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ